คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพาพี่น้องนะครับมาชมแนวทางหวยฮานอยสามนอยนะครับ ในรอบพิเศษปกติและก็ วี ไอ พี นะครับผม ในงวดวันที่หกเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ครับผมก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับที่ได้เข้ามาติดตามนะครับที่เข้ามารับชมกับ หวยฮานอยนะครับของแอดมินนะครับเมื่อวานนะครับ ก็เข้านะครับผมพี่น้องแตกทั้งสามนอยนะครับเข้าชุดเด่นนะครับอ่าเด่นเก้าก็เข้านะครับผมพี่น้อง โจ๊ะโจ๊ะนะครับผมพี่น้องก็สุดยอดเลยนะครับผมพี่น้องเมื่อวานนะครับเนาะ ครับเดี๋ยวก็มาดูผลงานกันนะครับผมสำหรับเมื่อวานนะครับ เลขหวยฮานอยที่ออกนะครับก็มีนะครับ อ่า วี ไอ พี นะครับสองสาม สองสามเจ็ดนะครับ อ่าเจ็ดหนึ่งนะครับ ปกตินะครับสามตัวแปดศูนย์ศูนย์นะครับเลขล่างห้าหนึ่งนะครับ อ่า วี ไอ พี นะครับเก้าศูนย์สาม เก้าสาม โอ ศูนย์เก้าสาม หนึ่งสี่นะครับสำหรับเลขล่างนะครับแอดมินให้เด่นเก้าไปเมื่อวานนะเก็บไม่รอดนะครับผมพี่น้องก็เข้ารอบ วี ไอ พี นะครับก็มาดูผลงานกันนะครับผมพี่น้องเนาะ อ่าโจ๊ะโจ๊ะกันต่อนะครับอ่าตามสูตรตามตารางนะครับ กับสูตรนะครับผมพี่น้องนี่นะครับ สูตรมังกรทองเหมือนเดิมนะครับไม่เคยผิดหวังนะครับสี่งวดซ้อนนะครับอ่าสูตรเดินดีนะครับก็ใช้สำหรับอ่าหวยลาวนะครับสำหรับหวยลาวนะครับผมพี่น้องก็โจ๊ะโจ๊ะเหมือนเดิมนะครับผมพี่น้อง เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับผมพี่น้องนี่คือสูตรตำราเดินดีนะครับอ่าอันนี้ ทั้งสำหรับต้นตำรับจริงนะครับแอดมินเอาไว้ในตู้นะครับผมพี่น้องอ่า เดี๋ยวมันจะหายนะครับแอดมินก็ได้มาแล้วนะครับประมาณ ตั้งแต่แอดมินอายุสิบแปดปีนะครับตอนนี้ก็จะยี่สิบ สี่สิบแล้วครับเพิ่งได้มีโอกาสนะครับ ได้นำมาพี่น้องนะครับรับชมรับฟังนะครับผมพี่น้อง อ่า ก็มาดูผลงานนะครับผมเมื่อวานนะครับแอดมินให้ไปนะครับผมพี่น้องอ่า เด่นเก้าเน้นๆนะครับผมพี่น้องสายวิ่งสายรูดนะครับเก็บไม่รอดนะครับอ่า ก็ไปเข้าเก้าสามสามเก้านะครับในรอบอ่า วี ไอ พี นะครับอ่ารอบสุดท้ายนะครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับผมอ่า อ่านี่นะครับเนาะ แอดมินจะให้ดูนะครับ นี่นะครับเก้าสามสามเก้านะครับผมพี่น้อง เข้าตัวติ๊กนะครับผมพี่น้องนี่นะครับ ถือว่า โอเคนะครับสูตรนี้นะครับก็ เยี่ยมยอดนะครับผมพี่น้องเก็บไม่รอดนะครับให้เด่นเก้าแอดมินก็รอลุ้นนะครับก็อยากให้พี่น้องทุกท่านนะครับมีโชคมีชัยนะครับผมพี่น้อง ก็มาดูนะครับสำหรับเด่นหนึ่งนะครับเด่นหนึ่งนี่เข้านะครับผม เข้าตั้งแต่รอบปกติเลยนะครับผมมาสามรอบเลยนะครับ อ่าเด่นหนึ่งก็ได้เจ็ดหนึ่งนะครับก็เข้านะครับนี่นะครับตัวติ๊กเลย เจ็ดหนึ่งรอบอ่า รอบพิเศษนะครับ ก็เข้าหนึ่งห้าห้าหนึ่งอีกนะครับผมในรอบ อ่า ปกตินะครับรอบ วี ไอ พี ก็เข้าหนึ่งสี่นะครับนี่นะครับ ชุดเด่นนะครับผมเนาะชุดรองนะครับศูนย์ศูนย์นะครับมาเข้าอีกนะครับอ่าเด่นศูนย์นะครับผมพี่น้องมาเข้าศูนย์ศูนย์อีกตัวติ๊กอีกนะครับผมพี่น้อง ถือว่าอ่าแม่กระเจิงนะครับผมพี่น้องชุดนี้นะครับผมพี่น้อง ถ้าไม่อยากพลาดนะครับก็กดติดตามไว้นะครับผมพี่น้องสูตรนี้นะครับ เข้าหนึ่งเด้งนะครับสองเด้งสามเด้งสี่เด้ง ห้าเด้งนะครับผมพี่น้อง ก็ถือว่าไม่หลายตัวนะครับผมพี่น้องสำหรับพี่น้องที่ชอบฮานอยนะครับผม เด่นเก้าก็เข้าเก้าสามนะครับเข้าเต็มประตูนะครับแอดมินก็เน้นย้ำนะครับอย่าลืมชุดรองนะครับผมพี่น้อง ชุดรองอย่าลืมเด็ดขาดนะครับเป็นตัวเลขตามตารางนะครับผมพี่น้อง อีกช่องทางหนึ่งนะครับผมก็อย่าลืมนะครับทางช่องทางนะครับ คิมพารวยนะครับผมพี่น้องเข้าไปกดติดตามนะครับเข้าไปให้กำลังใจกันได้ช่องนั้นก็แม่นนะครับผมพี่น้อง ก็ให้เข้า โอเคอยู่นะครับผมพี่น้อง สำหรับอีกช่องทางหนึ่งนะครับก็ฝากด้วยนะครับผมพี่น้อง ครับผมก็มาดูเลขในตารางนะครับผมพี่น้องเลขในตารางนะครับก็มีแปดนะครับ มีหนึ่งนะครับมีสามนะครับมีเก้านะครับมีศูนย์นะครับมีห้านะครับ อ่าคัดออกมาจากตารางได้นะครับมีหนึ่งนะครับพี่น้องเด่นหนึ่งนะครับผมผู้นี้เน้นๆนะครับสายวิ่งสายลูดนะครับ ลองศูนย์กับห้านะครับผม อย่าลืมชุดรองนะครับเน้นย้ำอย่าลืมชุดรองนะครับ อ่าเข้ามาดูชุดรองนะครับสำหรับสายวิ่งสายลูดนะครับผมก็มีศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งนะครับศูนย์ เก้านะครับ สี่ศูนย์นะครับสามศูนย์นะครับสองศูนย์นะครับห้าศูนย์นะครับ อ่า ศูนย์หกนะครับเจ็ดศูนย์นะครับแปดศูนย์นะครับ สำหรับสายวิ่งสายลูดนะครับอันนี้นะครับผมพี่น้อง สำหรับพี่น้องที่งบน้อยนะครับผมเนาะไว้เชิญไว้ชมกันนะครับผมก็มีศูนย์ ศูนย์นะครับ ศูนย์ หนึ่งนะครับ ศูนย์ แปดนะครับ อ่าศูนย์ ห้านะครับอ่าไว้ชื่นไว้ชมกันนะครับผมพี่น้องเนาะ อ่าแล้วก็อีกตัวหนึ่งสักห้าคู่เนาะพี่น้องเนาะถือว่ามันเป็นการลำเอียงครับศูนย์ เก้านะครับ อ่า ศูนย์ เก้านะครับผมพี่น้อง อ่าไว้ชื่นไว้ชมกันนะครับว่าพรุ่งนี้นะครับ แอดมินนะครับคิมนำโชคพารวยนะครับจะเป็นหมูหรือจะเป็นจ่านะครับ งวดเมื่อกี้ก็ให้เข้านะครับผมห้าเด้งนะครับผมพี่น้องสำหรับสามนอยนะครับ ต่อเนื่องนะครับผมพี่น้องไม่ค่อยพลาดนะครับอ่า มาดูนะครับสำหรับชุดวิ่งนะครับอ่าชุดวิ่งห้านะครับผมพี่น้อง ก็มีศูนย์ห้านะครับเจ็ดห้านะครับอ่าหนึ่งห้านะครับ ห้าห้านะครับหกห้านะครับห้าเก้านะครับ แปดห้านะครับ สี่ห้านะครับสามห้านะครับ นะครับผมแล้วก็สองห้านะครับอันนี้สำหรับสายวิ่งสายลูดนะครับผมพี่น้องพี่น้องที่ชอบวิ่งชอบลูดนะครับอ่าจะไม่ผิดหวังนะครับผมพี่น้อง อ่าได้ตัวเด่นมาแล้วนะครับผมพี่น้อง ได้ตัวเด่นมาแล้ววิ่งลูดน่าจะเจาะมันก็ มันก็ไม่แน่นะครับแอดมินก็ไม่รู้ว่ามันจะออกตัวไหนกันแน่นะครับถ้าได้ชุดเด่นมาเนี่ยวิ่งดีกว่านะครับ อ่าแนะนำนะครับเนาะถ้ารู้นะแอดมินจะเขียนให้ตัวเดียวเลยนะครับผมพี่น้องอ่ามันได้ตัวเด่นมาก็ เอาลูดเลยดีกว่าเพื่อความมั่นใจนะครับผมเนาะพอกำขี้ดีกว่ากำตดนะพี่น้องเนาะ อ่า สำหรับเด่นห้านะครับก็มี ศูนย์ห้านะครับผมเจ็ดห้านะครับอ่าสามห้านะครับ แปดห้านะครับ สี่ห้านะครับ ห้าคู่ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับผมพี่น้องเนาะอ่าสำหรับอ่า พี่น้องนะครับที่สนใจนะครับผมพี่น้องเนาะไว้ชื่นไว้ชมนะครับผม ก็มาดูครับผมเนาะอ่าในชุดสามตัวนะครับก็สี่คู่นะครับผมพี่น้อง ก็มีหนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับอ่าหนึ่งสามศูนย์ หนึ่งหนึ่งห้านะครับหนึ่งศูนย์ห้านะครับแอดมินก็จะให้ไปนะครับ สามคู่นะครับผม หนึ่งศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่งห้า หนึ่งสามศูนย์นะครับสำหรับแนวทางนะครับ อ่าฮานอยสามนอยพิเศษปกติ วี ไอ พี นะครับผมพี่น้อง ครับผมก็สำหรับตัวเน้นๆเลยนะครับผมพรุ่งนี้นะครับผมอย่าลืมนะครับ สายวิ่งสายลูดนะครับผมเน้นเลยนะครับผมพี่น้องอ่าวิ่งลูดดีกว่านะครับเน้นหนึ่ง วิ่ง ลูดหนึ่งนะครับ มีศูนย์หนึ่งนะครับหนึ่งหนึ่งนะครับหนึ่งสองนะครับเก้าหนึ่งนะครับอ่า หนึ่งแปดนะครับห้าหนึ่งนะครับสี่หนึ่งนะครับหนึ่งเจ็ดนะครับเอาห้าหนึ่งเขียนสองรอบสงสัยพรุ่งนี้จะมานะครับ ห้าหนึ่งนะครับสามหนึ่งอ่าจัดการเลยพี่น้องห้าหนึ่งหนึ่งห้านะครับผมเนาะแอดมินก็จะติ๊กเลขเด่นนะครับอ่ามีศูนย์หนึ่งนะครับหนึ่งหนึ่งนะครับ หนึ่งห้านะครับ หนึ่งเก้านะครับหนึ่งเจ็ดนะครับอ่า ห้าคู่นะครับผมพี่น้องอ่าห้าคู่ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับผมพี่น้องสำหรับแนวทาง หวยฮานอยนะครับผมพี่น้องแอดมินก็มานำเสนอพี่น้องเรียบร้อยแล้วนะครับ อีกช่องทางหนึ่งนะครับก็เข้าไปติดตามได้นะครับทางช่องทางคิมพารวยนะครับผมพี่น้องช่องทางนั้นก็แม่นเหมือนกันนะครับผมพี่น้องอ่า เข้าไปกดติดตามได้เลยนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับ แอดมินคิมนำโชคพารวยก็มานำเสนอเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับหวยฮานอยสามนอยนะครับผมพี่น้อง สำหรับพี่น้องที่ไม่ชื่นชอบนะครับก็สามารถกดเลื่อนผ่านได้เลยนะครับผมพี่น้อง สำหรับแนวทางนะครับ แอดมินก็มานำเสนอนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมพี่น้องแอดมินก็แนะนำให้ชมเพื่อความบันเทิงนะครับชมเพื่อความลุ้นนะครับชมเพื่อความสนุกนะครับว่า เลขที่แอดมินนำเสนอนะครับจะเข้าจริงหรือเปล่านะครับผมพี่น้อง ครับผมสำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบนะครับผมก่อนจะออกไปนะครับก็อย่าลืมนะครับ แอดมินก็ฝากกด subscribe นะครับผมกดไลค์กดติดตามนะครับให้ทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผมทำคลิปออกมาต่อๆไปนะครับผมพี่น้อง ที่สำคัญนะครับพี่น้องจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนนะครับตัวเลขดีๆนะครับ จากทางช่องมานำเสนอนะครับผมพี่น้องอย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับผม สำหรับวันนี้แอดมินพูดผิดประการพลาดประการใดนะครับก็กราบขอโทษนะครับขออภัย เอฟ ซี พี่น้อง มาณที่นี้ด้วยนะครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้องที่กด subscribe นะครับผมกดไลค์กดติดตามให้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมแอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแอดมินก็ขอให้พี่น้องนะครับผมมีความสุขนะครับโชคดีกันทุกท่านนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ